ให้ไปซาซานะครับซาซาทางซ้ายก็มันลงซ้าย เมื่อที่สุดก็บอกคำสั่งปฏิบัติทันทีนะครับทั้งหมดเตรียมสวนสนามอ่ะ ต้น ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายหน้าตับซ้ายขวาซ้ายเรียงหน้าตับซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายหน้าตับหน้าตับซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายก้มมันไปไปไปมันนะครับกับคนเดียวกันทางซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เจ็ดสี่เจ็ด ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวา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 ซ้าย ระวัง ระวัง เอว หยุด ก้าวขวาไปนับหนึ่งซ้ายมันชิดนับสองนะครับ หัวไทยไปหลัก เปิดระยะหนึ่งสองแขนจัดเออ เป็นวันหัว ทั้งหมดนิ่ง สามหนึ่ง เออโอ้ทางขวา ปกติมันสิบ่มีเอาหางออกก่อนนะครับเนื่องจากพื้นที่เขาจำกัด ก็จะเอาหางออกก่อน จริงๆแล้วจะเอาทางหัวออกก่อนโดยจะบอกว่า กลับหลังทางซ้ายกลับหลังทางขวาโดยเอาหัวออกก่อน เนื่องจากว่าพื้นที่เขาจำกัดนะครับ อีกรอบหนึ่ง เตรียมสวนสนามตา เดิน ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย
ครับผม
แนบแนบแนบ ตัว มือแนบลำตัว มือแนบลำตัว ถ้าบอกหยุดก็ให้หยุดเลยนะครับเดี๋ยวสั่งจับแถวใหม่อีกครั้งทั้งหมด หนึ่งสอง ลืมแล้วเจ้าตา สัญญาให้ไว้ไม่จำ ทั้งหมดทั้งหมด หัวแถวไปหลักเปิดระยะหนึ่งช่วงแขนเจ็ดแถว ซ้ายมือนะครับ แถวให้ตรงแถวให้ตรง หน้าจับ แขนสั่นแขนหน้ามาตั้งกันยึดตัวทั้งขวาไปหลักทั้งหมดวิ่ง ตามสบายพักเอาเช็ดยางสายออกพี่น้อง
โอ้ยจำเรียนเรานี่เว้ย